ก็ยังเป็นทางด้านเพชรน้องโฟนครับชิงเดินอีกครั้งครับ ยกสองเขาพยายามเดินเข้าหาโอ้ยซ้ายจากพลังหนุ่มโดน พยายามซ้ายเอาซ้ายสกัดครับ พยายามเบรกเกมเสิร์ฟของทางด้านเพชรน้องโฟนครับทางด้านพลังหนุ่ม
เริ่มที่จะสาดแข้งซ้ายหนักๆแล้วนะครับพลังหนุ่ม
เอาละครับทั้งคู่ก็เริ่มเน้นมากขึ้นด้วย อาวุธแข้งยาวๆก่อนพลังหนุ่มวัดระยะแล้วซ้ายครับแม่ ถือว่าทำได้ดีครับ
ใจเย็นครับพลังหนุ่ม ไม่มั่วไม่ปะทะครับโอ้ยสับศอกขวามา ไล่แขนมาครับตีได้ไม่ได้ยังตีไม่ได้ครับ
ก็ยังไม่เผยไตนะฮะ
ยังครับ ยังไม่มีครับยังไม่มีฮะยังไม่ออกเหลี่ยมอะไรนะครับเจอเข้ามาเพชรน้องโฟนเข้ามาพลังหนุ่มเตะก่อนเตะอีกทีครับ
อุ้ยแม่โดนศอกครับเตะซ้ายได้แต่ว่าโดนศอกเนี่ยมีสะดุ้งเหมือนกันนะครับพลังหนุ่ม วงในพยายามขวางหน้าครับแม่
โอ้ยโดนของมีคมเข้าไปครับธนพลังหนุ่มแต่ก็ยังหนังเหนียวครับยังไม่มีรอยแผลแตกครับ เพชรน้องโฟมก็คึกสุดขีดเดินหน้าพยายามเติมด้วยศอก
วัน นี้ยังไม่มีใครแตกเลยนะครับเอามาฟันศอก้ฟันศอกแล้วเตะครับไปแล้วปักศอกเตะอีกทีโอ้โหเพชรน้องโฟนไหวไหม
โอ ย โอ้ยโอ้ย แม่ โอ้ แม่โดนเข้าไปคาเชือกเลยนะครับ
นี่นะครับเดิน
นี่ฮะพูดถึงนี่ได้เลือดเลยครับนะติงโอ้โห
แตกเลยแตกเลย
โอ้โหเหนียวไม่จริงเสร็จแล้วตอนนี้เพชรน้องโฟนโดนเข้าไปครับ เอาละครับพลังหนุ่มนาทีทองของพลังหนุ่มกำลังเดินเกมเข้าหาครับ เหนียวมาตั้งยกกว่าๆครับสุดท้ายก็แตกจนได้ครับทางด้านเพชรน้องโฟน
โอ้โหโดนเข้าไปเต็มๆเลยนะ
แตกไม่ว่าจะโดนน็อกเอา
ใช่ครับอาการมวยนี่อาจจะดูเป็นรองแล้วนะครับตอนนี้พลังหนุ่มนี่เดินเกมแบบย่างสามขุมเข้ามาเลยครับ
นี่แหละครับค่อยๆเลาะเล็มไปหาครับเตะซ้ายเข้าไป เอาละครับดูว่าพลังหนุ่มจะเล่นเกมตอนนี้เลยหรือเปล่าหรือว่าค่อยเลี้ยงไข่ไปก่อนครับ
แกกาเตะก้านคอเลยนะครับเพชรน้องโฟนฟื้นตัวแล้วครับ พลังหนุ่มก็แหมเขาเรียกว่าฝังไม่ลงแต่แตกคิ้วซ้ายครับ
โอ้โหแตกค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยนะครับแต่พลังหนุ่มเนี่ยแกก็เลือดเย็นพอนะครับ ไม่เร่งนะทำไม่ได้ก็เก็บอาการเก็บแรงไว้ก่อน
นี่แหละครับ มวยเก๋าเกมประสบการณ์สูงครับพลังหนุ่ม รับจับในมาเพชรน้องโฟนปลายยกต้องเร่งครับต้นยกได้ไปโดนชุดใหญ่เข้าไป
โอ้โหแล้วเก๋าเกมมากๆครับพลังหนุ่ม เวลายังเหลือเฟือเล็งแล้วครับเล็งแข้งซ้ายเพชรน้องโฟนถีบไว้พลังหนุ่มโอ้โหถีบกลับบ้างครับ
โอ้โหด้วยเกมมันบีบแล้วครับทำให้เพชรน้องโฟนเนี่ยต้องพยายามเดินเข้าหามากขึ้นแล้วนะครับ คืออย่างน้อยๆเนี่ยเอาคืนไม่ได้ก็เนี่ยขอสักทีครับแบบนี้ครับแต่คืนก็ยังดีครับ
<laughs> ก็พยายามใช้แผนเกลือจิ้มเกลือครับทางด้านเพชรน้องโฟนครับ ได้รับแผลแตกเข้าพยายามจามด้วยศอกครับพยายามเลียดขึ้นมาได้เหมือนกันต้องดูว่าจะ สำเร็จหรือเปล่าครับเพชรน้องโฟน
แข้งซ้ายไม่โดนครับสังเกตแผลแตกของเพชรน้องโฟนเนี่ยไม่เข้าตานะ
3ครับ
เอาละครับยกนี้เพชรน้องโฟนนี่วิ่งเข้าไปหาครับจากที่เดินกันในยกที่แล้วยกนี้ต้องวิ่งครับ
เอาครับ เนี่ยต้องวิ่งเข้าใส่เลยนะครับแต่ว่าอย่าไปวิ่งใส่ศอกนะครับ
<laughs>
ต้องวิ่งแล้วทำเขาด้วยครับดูวงใน
ไอ้สองไม่ว่าจะไปโดนอาวุธอย่างอื่นด้วยนะครับ
ใช่ครับ
เพราะว่าพลังหนุ่มนี่ถือว่าไม่ธรรมดาครับ
นี่ครับนักชกเก๋าเกมจากปัตตานีครับเลือกออกครับตอนนี้พลังหนุ่มอ้าวโอ้
โอ ย้ศอกครับ
ย บวกศอกเต็มๆโอ้
จบเลยครับจบ
โอ
เรียบร้อยครับ
เลยครับ
้นี่ครับ
เจอศอกครับ
วิ่งเข้าไปชนศอกครับโอ้แล้วแตกอีกแผลด้วยนะครับ
โอ้โหวันนี้ศอกแกนี่พิษสงเยอะเหลือเกินครับทางด้านพลังหนุ่ม
และนี่คือการชนะน็อก4ครั้งติดครับ
โอ้โหกลายเป็นจอมน็อกเอาท์ของพระยินดีไปแล้วครับพลังหนุ่มครับ
โอ้นึกว่ามีดีแค่เข่านะครับมีศอกด้วยครับพลังหนุ่มวันนี้
โอ้โห
โอ้จาม2ทีได้2แผลครับแล้วก็ชนะน็อกไปครับไปดูภาพช้าเลยครับ
คือจังหวะนี้ครับจะเอาคืนนะครับเพชรน้องโฟนเข้าไปโดนศอกโอ้โหไปเลยครับ
โอ้โหเต็มหน้าผากครับนี่แหละครับ
นี่ครับโอ้โห
โอ้โห
จริงๆเป็นมวยซ้ายครับแต่นี่ศอกขวานะครับ
โอ้โหศอกแกนี่อำมหิตมากครับเห็นจังหวะนี้ฟันโชะเดียวเลยครับได้เรื่องเลยฮะนี่ครับ แม่เดิน